กระแสความนิยมของประชาชนที่มีต่อเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ที่ดูเหมือนจะมีบารมีกระเตื้องขึ้นมา แบบมาแรงแซงทางโค้ง เทียบชั้นบารมีของสมเด็จพระราชินีสุทิดากันแบบหายใจรดต้นคอ ถามว่าบารมีของเจ้าคุณพระสินีนาถมาจากไหน ตอบว่าความน่าเอ็นดูที่เกิดจากความอ่อนน้อมถ่อมตน มือไม้อ่อนของเจ้าคุณพระ ไปที่ไหนก็ไหว้ประชาชน ทั้งยังกราบพระสงฆ์บนพื้น อย่างความประทับใจและน่าชื่นชมจากสายตาของประชาชนทั้งหลาย รวมไปถึงพระราชกรณียกิจที่ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงพาเจ้าคุณพระ ออกงานคู่กันที่ต่างจังหวัดถึงสองงาน แถมยังทรงใส่เสื้อคู่ ซึ่งภาษาชาวบ้านคือเสื้อคู่รัก เพื่อแสดงออกถึงความรักที่มีต่อกัน ภาพเหตุการณ์นี้ รวมกับสายพระเนตรเวลาที่มองเจ้าคุณพระ ที่ใครหลายๆคนต่างพากันบอกว่า ไม่ต้องเปิดหน้ากากที่ทรงสวม ก็รู้ว่าทรงยิ้ม เมื่อนำภาพบรรยากาศมาเทียบดูกันแล้ว เหตุใดในหลวงรัชกาลที่สิบ เมื่อทรงออกงานคู่กับเจ้าคุณพระ จึงเสด็จพระราชดำเนินได้ด้วยพระองค์เองอย่างเข้มแข็ง เมื่อเจ้าคุณพระ เลือกผ้าไหม พระองค์ท่านก็ทรงรอและให้คำแนะนำในการเลือกสรรด้วยพระเมตตา ในขณะที่เมื่อทรงออกงานกับสมเด็จพระราชินีสุทิดา เหตุใดจึงทรงอ่อนระโหยโรยแรง เหมือนกับทรงเดินไม่ไหว พระราชินีสุทิดาจึงต้องทรงถือพัดลมเล็กๆเพื่อช่วยให้ในหลวงทรงได้รับลมเย็น นอกจากนี้หลายครั้ง พระราชินีต้องทรงช่วยพยุงในการเสด็จพระราชดำเนินหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน นอกจากนี้แล้ว กระแสของเครื่องประดับที่เจ้าคุณพระใส่ออกงานก็เช่นกัน แต่ละชิ้นล้วนเป็นที่น่าจับตามอง เพราะแต่ละชิ้นนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ อย่างในงานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดสุวรรณดาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าคุณพระได้ติดเครื่องประดับเข็มกลัดมรกตล้อมเพชร เป็นมรกตและเพชรรูปหยดน้ำ ล้อมด้วยดอกไม้ริบบิ้นเพชร เป็นเพชรแท้ล้ำค่าแห่งราชวงศ์จักรี เครื่องประดับพระราชมรดกชิ้นนี้ พระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้ เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงถือเป็นของสูง ของบรมราชจักรีวงศ์ ไม่ทรงนำมาทรงเพราะพระองค์มีพระกำเนิดมาจากสามัญชนแต่เดิม แต่ทรงจัดให้พระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้ารัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ในฐานะพระราชนัดดาของสมเด็จพระพันปีหลวงในรัชกาลที่หก ทรงประดับในโอกาสอันสมควร แต่เจ้าฟ้าหญิงไม่ทรงโปรดเครื่องประดับชิ้นใหญ่ แต่จะทรงโปรดเครื่องประดับชิ้นเล็กแทน และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา เจ้าคุณพระสินีนาถ เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล สมเด็จพระญาณวชิโรดม หรือหลวงพ่อวิริยัง ณ วัดธรรมมงคล ซึ่งในงานนี้เจ้าคุณพระสินีนาถ ดูโดดเด่นด้วยสร้อยคอเพชร ซึ่งเป็นสร้อยคอแบบเดียวกับของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ นอกจากนี้ในงานบำเพ็ญพระราชกุศล เจ้าคุณพระ ก็ได้วางพวงมาลาหน้าโกศศพ สมเด็จพระญาณวชิโรดม โดยพวงมาลาที่วางนั้น มีตัวอักษรย่อ เอ็ม วี เอส ซึ่งตราสัญลักษณ์นี้ ในเว็บไซต์วิกิพีเดีย ได้ให้รายละเอียดไว้ว่า ตัวอักษร เอ็ม วี เอส เป็นตราประจำพระองค์ที่ใช้ร่วมกันของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นอักษรนามย่อ เอ็ม วี เอส ประดิษฐานภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ อักษรนามย่อ เอ็ม วี เอส ย่อมาจากภาษาอังกฤษได้ว่า มหาวชิราลงกรณสินีนาถ โดยตัวอักษร เอ็ม วี เป็นสีเหลือง หมายถึงสีประจำวันคล้ายพระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และ เอส เป็นสีฟ้า หมายถึงสีประจำวันคล้ายวันเกิด ของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เอ็ม วี เอส จึงเป็นอักษรพระนามที่ใช้ร่วมกัน จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ได้กล่าวมาแล้ว ในท่ามกลางกระแสความนิยมในตัวของเจ้าคุณพระสินีนาถ ก็ได้เกิดกระแสอีกฟากหนึ่ง ของผู้ชื่นชมพระบารมี ของพระราชินีสุทิดา ดังจะเห็นได้จากโพสต์ในเพจ We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ล่าสุดได้มีการโพสต์ถึงเครื่องถนิมพิมพาภรณ์มรดกล้ำค่าประจำราชสำนัก โดยกล่าวถึงพระปั้นเหน่งทองคำประดับเพชร เป็นเครื่องถนิมพิมพาภรณ์ที่ตกทอดมาจากสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อันเป็นพระราชมรดกตกทอด แห่งพระราชวงศ์จักรีที่ไม่อาจประเมินค่าได้ เป็นเครื่องประดับโบราณที่แสดงถึงทักษะทางฝีมืออันประณีตวิจิตรของช่างไทยอีกแขนงหนึ่ง ที่สืบทอดต่อมา เป็นสมบัติทางศิลปะอันล้ำค่าของไทย เครื่องประดับตกแต่งร่างกายหรือถนิมพิมพาภรณ์ที่ปรากฏจากหลักฐานทางโบราณคดี ประวัติศาสตร์ และศิลปกรรม ในผืนแผ่นดินไทย เป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีต สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระราชสมบัติเครื่องเพชรและเครื่องทองมากมาย ทุกชิ้นล้วนสวยงามล้ำค่า เวลาจะทรงใช้ นางข้าหลวงต้องเชิญมาเป็นถาดๆให้ทรงเลือก ในปลายพระชนชีพ พระองค์ไม่ได้สนพระทัยกับสมบัติเหล่านี้ แต่จะทรงชิ้นเล็กๆ เป็นพวกเข็มกลัดอักษรพระนามเท่านั้น จนเมื่อเสด็จสวรรคต เครื่องอาภรณ์ล้ำค่าเหล่านั้น มิได้แบ่งให้กับทายาทผู้ใด รัชกาลที่หกทรงเก็บไว้เป็นกองกลาง หากผู้ใดจะใช้ก็พระราชทานยืมชั่วครั้งชั่วคราว พระราชสมบัติทั้งหมด จึงตกทอดต่อๆมา จนถึงในสมัยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ได้เสด็จมาทรงเป็นองค์ประธานในการแบ่งพระราชมรดก เครื่องอาภรณ์เพชรทองล้ำค่า และที่ดิน ให้กับพระทายาททั้งหลาย ทรัพย์สินที่ตกมาเป็นพระราชทรัพย์ของพระองค์นี้ เดิมเป็นพระราชทรัพย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และที่พระราชทรัพย์นี้อยู่มาได้ โดยไม่ขาดตกบกพร่อง ก็ด้วยพระมหากรุณาเที่ยงธรรม ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ ที่ได้เสวยราชย์สืบต่อกันมา จึงทรงขอเตือนให้ท่านที่ได้รับพระราชทานไป จึงทรงระลึกว่า เป็นของมีค่าอันสูง เป็นเครื่องเตือนใจ พระหฤทัยผู้ได้รับพระราชทาน ให้ทรงปฏิบัติพระ องค์ให้สมพระเกียรติคุณ จากข้อความในโพสต์นี้ เหมือนจะทำขึ้นเพื่อต้องการสื่อสารไปถึงใครบางคน ที่จะต้องมาตีความกันต่างๆ นานา แต่ที่แน่ๆ กระแสความนิยมในตัวเจ้าคุณพระ คงจะไม่ได้ลดลงง่ายๆ ในขณะที่กลุ่มของคนรักสมเด็จพระราชินี ก็ต้องจับตา